สวัสดีครับ เชฟเกาะจากบ้านคนกับข้าว มื้อนี้เป็นคลิปแรก คลิปประเดิม ที่ผมเพิ่มชื่อเข้าไปอีกคำหนึ่งเนาะครับ จากคนกับข้าวเป็นบ้านคนกับข้าวเด้อครับพี่น้องผม เพิ่มเข้ามาอีกคำหนึ่ง ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อครับพี่น้องผม มื้อนี้มาชวนพ่อแม่พี่น้องผมเฮ็ดกับข้าวเป็นเมนูง่ายๆ เป็นเมนูที่หาวัตถุดิบได้ทั่วไปตามท้องตลาดครับ ปลาทับทิมนึ่งมะนาว มาติดตามรับชมวิธีการและขั้นตอนกันได้เลยครับ เราไปตลาด เราได้ปลาทับทิมมาตัวหนึ่งครับ ตัวละเก้าขีดเกือบโลพู้นละครับ ส่วนน้ำจิ้มน้ำราดมันก็จะมีน้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว น้ำเชื่อม น้ำปลา ซอสพริก พริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวน กระเทียม ขั้นตอนแรกเราก็ปลาล้างน้ำทำความสะอาดควักไส้มันออก เราก็มาหั่นบั้ง บั้งให้มันเลิกจักหน่อยนะครับพี่น้อง จนให้มันฮอดกระดูกมันพู้นล่ะครับผม ประมาณนี้ครับผม บั้งทั้งสองข้างให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะเอาขึ้นฉ่ายพร้อมกับต้นหอม เพื่อที่สิมายัดลงในท้องมันเนาะครับ ให้มันได้กลิ่นหอมหอมหอมครับพี่น้อง ตัวนี้เราสิบ่ใช้ใบตะไคร้หรือว่าตะไคร้ใบเตย มันจะบ่เข้ากันเนาะครับ จากนั้นเราเอาเกลือลงมาทา เอามาเพิ่มรสชาติจักหน่อยครับผม ต่อไปเราเอาฟอยล์อลูมิเนียม ตัดมากำลังพอดีกับตัวปลานี่แหละครับ รองด้วยผักกาดขาว เรานำปลาลงไปจัดวางให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็พับขอบมันขึ้นครับผม พับขอบอลูมิเนียมฟอยล์เราขึ้น
What?
เพื่อเวลาเราไปนึ่ง เพื่อเวลาเราราดน้ำจิ้มลงไปแล้ว น้ำจิ้มเราจะได้บ่ไหลไปทางใดเนาะครับ มันจะซึมเข้าเนื้อปลา เฮ็ดให้รสชาติมันบ่เสีย จะหอมหวานครับผม จากนั้นเรานำปลาลงไปนึ่งครับผม นึ่งสักประมาณสักสิบห้านาทีนะครับ จากนั้นเรามาเตรียมน้ำจิ้มกันครับผม เรานำพริกกระเทียมลงไปตำให้ละเอียด จากนั้นเราใส่น้ำมะนาวลงไป ตามด้วยน้ำเชื่อม น้ำกระเทียมดอง ใส่ส่วนผสมทั้งเบิดลงไปครับผม เราก็ คนให้มันเข้ากัน ความมักความชอบของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะครับ มักเปรี้ยวเราก็ใส่เปรี้ยว มักหวานเราก็เพิ่มหวานลงไป จากนั้นเราเพิ่มสีสันความสวยงามของน้ำจิ้มของเรา ด้วยซอสพริกครับ ตอนนี้ ปลาเราก็ น่าจะเริ่มสุกแล้วครับพี่น้องผม มาเปิดเบิ่ง มาพิสูจน์กัน ปลาเราก็เริ่มสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากนั้นเราก็เอาน้ำจิ้มที่เราเฮ็ด แล้วว่างหั้นมาราดลงในตัวปลาเนาะครับพี่น้องผม เพื่อให้มันซึมเข้าเนื้อ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้อีกประมาณ สอง นาทีครับผม เราก็จะได้ปลานึ่งมะนาวที่รสชาติหวาน ของเนื้อปลา กลมกล่อม ของรสชาติของน้ำจิ้ม รสชาติที่เราชอบที่เรามัก จากนั้นเราก็โรยด้วย ขึ้นฉ่าย พร้อมด้วย ต้นหอมเนาะครับผม ตอนนี้ปลานึ่งมะนาวเราก็ จัดใส่จานพร้อมสิเสิร์ฟแล้วครับ มากินมาแซ่บ นำบ้านคนกับข้าวนำเชฟเกาะเด้อครับพี่น้องผม มากินแซ่บๆนำกันครับ เอาข้าวเหนียวมาจ้ำ เอาข้าวเจ้ามาตักใส่ มากินคำใหญ่ๆ สิเป็นกับข้าวหรือเป็นกับแกล้ม ก็แซ่บๆได้เด้อครับเมนูนี้ สำหรับท้ายคลิปนี้แล้ว บ้านคนกับข้าวของเชฟเกาะ ก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องผมทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เป็นกำลังใจกดฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ